แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ y o u t u b e ประมาณ2,000คำเกี่ยวกับ2029กับงคองกงกับมิดซิลและราคาของมันพร้อมอินโทรช่องในภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อและไม่มีการใช้ตัวหนาสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้อัปเดตช่องที่นำเสนอข้อมูลใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีสุดล้ำและข่าวสารน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลอัปเดตแบบเรียลไทม์อย่าลืมกดติดตามช่องออโต้อัปเดตด้วยนะครับ อารรมบาดคานเวลเฮนเอ็กไอส์มิทซิลเก่บาเมนโจฟิลเจอร์กับวอ์แฟร์บาดาวเก่รักเดกา2029เมนฮงคองในเอ็กไอซ่ามิ n ซิลอันวลคิยาไฮจิสดุนิยาพาเก้เอกเปิร e ์ตสมาร์เตสเดสตรักชั่นเวปินเคโรเออร์เฮนอิสกานาฮัมอพิตากออฟฟิเชียลลี่ดิสคลสในฮิคิยากายาเลกินอินเทอ a ์เ o ลซอสเซสเซปาตาชาลาไฮคิอิสโปรเจกต์โคโคเดเนมเอกเก เยี่ห้มิซิล์บาน่าหาย Next Generation AI ออควอนตัมคอมพิวติงเก่ฟิวชั time, ่นเซจแจ๊บดุนิยาเก่ซูเปอร์พาวเวอร์ไฮเปอร์โซนิกมิซิลสบาน่ารอเออร์เฮนคงคองในเอ็กกระดมอาเอดบาดาคา AI ไดรเวนไฮเปอร์โซนิกสมาร์ทมิซิล์ดีไซน์คีย์ย่าหาอิสก้าแมทแลบไฮคีเยี่ห้มิซิล์ซิฟเทซี่เซนาฮิอุตาบาวกี้โซชตาพี่ไฮไออสเมนเซลอะดัปตีพารทคอร์เรคชั่นซิสเต็มไฮจิตเยียรียลไทม์เมนแอปนาไดเรคชั่นบาดาวซักตาไฮ ใช้ทาร์เก็ตคิดหน้าพี่อันพิเรดิกเทเบิลคิวนาโฮเทคโนโลยีเก้ฟิลเมนฮ่องกงในพลาสเมนพี่กาฟีอินโนเวชันคีย์เฮนเลกิ่น2029การะเย่มิสซิลอันซับสลักไฮเปรี่บาร์ไอซ่ามิสซิลดีเวลลอปคียากายาไฮจิสเมนออนบอร์ดดิสซิชันเมกิ่งเอไอซิสเต็มอินสตอลหายโจแบทเตอร์ฟิลเก้หายซับเซคูดโคเอจัสคาตาหา Ye yeah, AI model continuously satellite s a real time data receive kata hai or target co pinpoint accuracy say track kata hai. Missile co aka co radar detect kata hai. To ye yeah, a p p n nah a speed or angle instantly adjust kata hai. Enemy g ke missile defense system ke li ye AI track kata almost impossible hai. Absa wa yuta hai ki is missile ka price h i g hai. Ye yeah, question pi udna hai m p o r t a n t hai jitna iska technology. X Estimate Game Multibic XMX9 h, h Missile Key Cost Labback 230 USD หาย Joe l a b a c k แปดจุดสี่ไทยบาทเกม Baraba Hota หาย East Prime Missile a n m i กับ Manufacturing AI Training System Satellite Data Connectivity or Testing Include หาย l e g i n Ya ห้า XO r Cheese หาย Joe Icebag Missile Ace Alabama Tata หาย East AI Model กับ Price ฮงคองเนสมิสซิลเกย์ลีเยเอกอัลเล็กเอไอหลับบานาญีไห่โจเซฟเอสโปรเจกต์เปคคาห์มคาร์ร์ไห่เอสแลบเนสยูนิคนิวโรเน็ตเวิร์กบานายาไห่เจสกานาห์มไห่ดีอาร์เอซีโอยี่สิบเก้าเย่เอไอซิสเต็มมิซิลเกย์คอรเมนอินทิเกรตเต็ไห่เอสดีเวล็อปเมนต์เมนลาบแบ็กสามเซากัาซาเมอ์อหนึ่งจุดสองยูเอสดีกับอินเวสเมนต์ลากาเอสมิสซิลการดีไซน์ อิสกาแมทเทอเรียลคอมโพสิตกราฟีนไทเทเนียมอะลอยเซบาน้าหาโจไอสราดาแอปโซคานเมนมาดัดคาตาหาอิสกาเวทีฟหนึ่งจุดหนึ่งตันหาเลกินเย่เจ็ดแมสตักสปีดไอชีพคาซักตาหาโจคีซาวคีสปีดเซเจ็ดกนาสยามาหาไอส์เมนวารีเอเบิลคลัสพร็อพูชันซิสเต็มหาจิตอิสกาไฟล์ผาดดินามิคอลีคอนโทรลคียาจาซักตาหาอิสมิซิลคิเรนสี่พันสองร้อยกิโลเมตรตักหาย ออเอสกาสไตรกิ yani ้งแอคูเรซี0.7เมตรเซที่คำหายยานี่อาก้าแทร็กเอ็กชติสิบังเกอร์เมนที่ชูป้าโฮทูพี่เยมิซิลบีหน้าคีซีดิกัดเกอสเดสตรยคาซักตาหายบาดคารันเอสเรียวเวิลด์เดสตรอยเมนต์คีทูอภิตักหงองในเอสมิซิลโคคีซีวอลซินาริโอเมนยูสนาฮิคิยาหายเลกิน2ี่สเก้าเมมิสเย่เมนเอ็กซิเครดเทสคอนดักคิยากายาท้าเสาไชน่าสี่เกเอ็กรมอเตแอเรียมน อีสต์เทสเมนต์มิซิลเนธแอนตาเกตโค3950กิโลเมตรคีดอริเซฟหกมินิตเมนเดสตรอยคียาเทสเกดอรันมิสซิลเนทินบาเอฟนาทราเจคตอรี่บาลาออสักเซสฟูลฮิตคียาดีหน้าคีซีเอ็กเทอร์นอลอินเทอร์เฟเรนเกเอ็กออคัสบาเย่หคียเย่มิสซิลซีฟเอ็กเวเปิลนาฮิเบลกี้เอ็กเซอร์ฟิยานทูพี่ไหาเย่มิสซิลเรียลไทม์แบทเทิลฟิลด์อิมเมอรี่ทรานสเมตคาซักตาหายอออเอนเอมี่มูฟเมนต์โค ดีเทคการ์โคมมันเซ็นเตอร์ตากเพชซักตาไฮมิซิลล้อนโฮลเซเปลพีอิสกาเอไอซิสเต็มแอเรียกระดิบอนาลิซิสคาตาไฮทากิคิซ่ซิวินเลียนแอเรียเมนเดเมดนาโฮอิสเทคโนโลยีเกล้อนเกบาไก่คันทรีเนะฮ่องกงเกซัสดิเฟนส์พันเนอร์ชิฟคีบาชเเดดไฮไทยแลนด์อินโดนีเซีย UAE ีอเตอร์กี่จ่ายส์คันทรีเนะเอชเอ็มเอ๙มิซิลเมนอินเตอร์เอสดิคายะไฮ ฮารันกีฮงคองในอาฟีตากเอ็กพอร์ต policy เคลียร์นาฮิคีหายเลกินเอ็กพอร์ตกับเคนาหายคีเยมิซิลซีฟซิเล็กทีฟอันลีโคไฮดิยาจายเกาอีซมิซิลเซจูดีเอ็กออยูนิควาดเย่หายคีเอสกาเมนทีเนนคอสบัตคำหายทราดิชันแนลมิซิเลสเมนฮาหกมาฮนเมนดีฟเมนทีเนนลักตี้หาย l e กินเ m a เ m a i เ i n t e น r ินท d เก c ตต l d i a g เซ s t i c System h i g h j o m i s s โจม i n t e r ก a l c o m p o n e o t ลคอมโพเ n นการคุดเซอแอ i s ัล h o สาตาไฮออเชูฮนเซเปล h i i อร์นิงเดอะ e ดต t าไฮอิสวาชาเซอส i ก้าไลฟ e c o เคที่กาฟิโลไฮแอปอากาแอปโซชโอเออร์เฮนคีย์ไอส์มิซิลกับยูสซีฟลาสเกลวอเกลีเยไฮโฮกาทูแอปกลัดโซชโอเออร์เฮน พงคองเก้ดีเฟนซ์อนาลิสกับเคน่าหายคีฟิวเจอร์เมนไอส์เอไอมิสซิลเลสกับยูส์ลิมิตต์สเกลแท็กติคอร์สไตรส์เมนพี่โฮกาใจส่ียสกิทโรลิสหายอดโคเดสตรอย์คาน่ายาเออร์บันวอลแฟสติเวชันเมนซิเล็กทีฟ t a r g ต t i n g คาน่าเย่มิสซิลฟิวเจอร์เก้ดีเฟนซ์กับบลูพรินหายยาฮันทรานชั่นอลเวบป้อนบริวฟอสเซคหัมคาเตเฮนว่าหานเย่มิสซิลอินเทลลิเจนต์ออร์อะดัปติบิลิตี้เซคหามคาตาหายเย่เอไอออร์ดีเฟนซ์แก้คอมบิเนช เอกออฟฟูตอริสติกฟีเจอร์ไห้อซ์มิซิลกับสวอร์มคอเดเนชันสิสเทมแมคแลบอารก้าเอ็กซาร์ทห้ายาสิบเอชเอ็กซ์เก้ามิซิเลสรอนกิเยจเออินทูเยออาพัสเมนคอเดเนเตกัแอนตาเกตโคอัลโลเกตคาเทเฮนอาก้าเอ็กซ์มิซิลเฟลโฮตาห้ยาอุสกาทาเกตนิวทรัลไลท์โฮจัตตาห้ายดูสตรามิซิลเจอรองแอนพาดโคอัจสก์อัลเทเนตตาเกตเปชัลาจัตตาห้ยเยสสิสเทมแบทเทอร์ฟิลเมนเอ็กเกมแชงเกอร์ซาบิธโฮซักตาห้ แอปบาสคาร์เรนอิสซอฟต์แวร์เซกิวอเรตี้คีย์อิสมิซิลกับเอไอแอนคริเพตถ่ายวิดคอนตั้มเกรดเอนคริเพชันโปรโตคอลอิสกาแมทแลบถ่ายคีย์เอนเอมี่อิสกาซิสเต็มแฮ็กหน้าฮิคาร์ซักตาหน้าฮายอิสกาผ่านเอาท์เตอร์คาร์ซักตาถ่ายมิซิลแก่อันด้าเอ็กเซลเดสทรักโมดูลพี่โฮตาถ่ายโจอาค่าดีเทคคาร์เรคคีย์มิซิลคอมโพริเมชันโฮกาย่าถ่ายทูยูสเจอร์ลองเดสตรอยด์คาร์เดต้าถ่ายทากิเทคโนโลยีเอนเอมี่แก่ฮาร์ดนาเลต จพัมไอซ์แอดวานซ์มิสิลีสคีบาดคาเตเฮนทูเยสัยหน้าซารุรีไฮคีเยซิฟเอ็กเดชกับเวบป้อนนาฮิโฮตาเยเอ็กริจินอลพาวเวอร์บาลานกับูโฮตาไฮคงของเก้พัสอากาไอซ่ามิสซิลไฮทูอิเอเชียเมนส์ s t r nah a t e g i c dynamic เจรเฮนไต้หว co ันเจแปนเซาท์คอเรียจ่ยสันตรีโคเอ n แอนด์ดิเอนส์สตรัคเจอร์โคอัปเกรดคานาปาเดกางของเนเย่พี่เคลมคย่าไฮคีอันกาอกเวอร์ชันซล HMX เก้า B already prototype statement high Chipmaker ออสการ์ด้า Advanced AI or anti capability missile safe target high nah satellite capability โฮจิยานีเย่มิซิลซีฟกราวตากิตไฮนาฮีบัลกี้สเตลลาร์โคพีเดสตรอยล์คาซาเคกาอากาเย่ซาชโฮตาไฮทูเย่ X Global Paradigm ชิพโฮก้าวแฟมเมนดุนิย่าเมนเจ็บ AI กระยุกข่าโฟน or healthcare โฮระห้าไฮทูมิลิทารีเมนอิสก้าอาณาเนเชอรัลไฮ เลกิน h m ชเอมิซิลใจซิสต็ m มเซเอ็กอิติคอเดบาร์ที่คาดาโฮตาหายเคียเอไอโคคิวดิสิชันลีนกับแอธิกาเดน่าซาฮิไฮเอ็กเปิร์ตกับเคน่าหายคีฮิวแมนอินเดอะลูปสิสต็มฮาเมซาซารูรีโฮกาคงมองเนที่เย่คอนเฟิร์มคียาหาคีไฟแลลอนดิสซชันฮาเมซาฮิวแมนออททไรเซชันก่ทหยโฮตาหายอาเกียเมนอาก้าฮัมบาครฟิเจอกซน ทูเย่เคน่าการลัตนาฮิโฮกาคี่สิ2เก้ากัฮ่องกงกับมิซิลเอ็กมิสโตนร์ไฮเอไอไดรเวนมิลิทารีอินโนเวชันกะใจายซาคีอัมเดคาไอส์แมนไฮไฮสปีดอินเทลเจน์อะดัปตาบิลิตี้สตีลออปเริชั่นซาบีคุชโจเอ็กฟิวเจอร์เรดดี้มิซิลเมนโฮอน่าชาฮิเยยาดี้อัพโกเยวิดีโออินเทอร์เรสติ้งลาก้าโฮทูไลค์คาน่านาพูอิน คอมเมนต์เมนหูเมนบาตาตเยนอัปกาอิสมิซิลเกบาเมนเคียซ็อกหน้าหายเคียเอไอดรเวนเวบปอนฮวแมนเซฟตี้เก่หอเยตริเทนยาเอ็กเนซเซอรี่อีวิลูชันแชนเนลออโต้อัปเดตโคสับสไคร์คาร์เรนทากกอัปกูฟิลเจอร์เมนพี่ไอส์ไฮเลตเอสออหายเทคอัปเดตมิวราไฮแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องออโต้อัปเดตสวัสดีครับอการ่ เมมอีซาคริปตากับ PDF อฟยาวอลเวอร์สคริปที่ไทยราคาราซากาตาหัม